สวัสดีครับผม เลิกงานครับคลิปเนี่ย เดี๋ยวแมคโครขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับ ขึ้นขึ้นผู้เดียวได้ครับบัดนี้ ว้าย นี่ครับ ยังไม่ทันได้คำบันไดครับ ประมาณสี่โมงสี่สิบนาที แต่ว่ารถดำเพิ่นเศร้าแลนก่อนแหละครับ นี่ครับผม เป็นขั้นตอนวิธีที่หวาดเสียวที่สุดครับเวลาขนใหญ่ รถแมคโครคันของผมเนี่ยเพราะว่า แมคโครตัวนี้มันเป็นหางบันไดนะครับผมอ่ะ <laughs> ขอขออภัยครับถ้าเรือคันนี้มันเป็นหางแบบบันไดนะครับเป็นแบบพับเก็บได้นะครับ แล้วก็มันมีเสาค้ำครับถ้าเขาจะขึ้นเนี่ยก็คือยางขึ้นเลยนะครับผมมัน มันสูงนะครับผมขอเสียมันเสียวนะครับเวลาลงเนี่ยลงง่ายก็จริงครับ ยางลงเลยนะครับผมแต่ว่าเวลาขึ้นเนี่ยเขาต้องใส่กำลังรถยางขึ้นไปนะครับผมยางให้มันตรงอีกต่างหากนะครับมันสูงสูงเนี่ย ถ้าเป็น หางเปลือยธรรมดานะครับผมบ่มีเสาค้ำมันอีกกดดักรถลงแมคโครเขาก็ยางขึ้นง่ายนะครับผม แต่ว่าตัวนี้คือ เอาความนิ่งครับ นะครับผมอ่ะบ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวจะเอารถกลับล่อง เป็นทั้งอ่าคนขับแมคโครทั้งคนขับเทรลเลอร์ครับ เนี่ยเบาได้เบาเขาใส่มือข้าง ที่เขาถนัดนะครับ ควบคุมตัวเดินนะครับปุ้งกีมันยื่นไปทางขวาครับ ว่าหัวเก๋งเขาอยู่ทางซ้าย แล้วเหลียวเบิงมันก็ ง่ายครับ นี่ คอยลงไปเรื่อยๆครับ ถ้าพลาดคือพลาดเลยได้ครับเนี่ยเพราะว่าเทรลเลอร์มันหน่อยก็รถนะครับ เนี่ยเป็นวิธีที่เสียวนะ ใจบ่ถึงหามเบิ้งครับ เพราะว่ามันมีเสาค้ำนะ เวลาขึ้นมันก็เลยอ่า เป็นตาย้านจักหน่อยครับ เพราะว่าหางมันแข็งมันสูงโพดไหมครับ เอาบ่มั่นใจ เปิดประตูครับ เอาชั่วไว้ก่อนนะครับผม นี่ครับ ระวังดีๆ ไปครับผม ป่ะ ยับแมคโครล้อลอยได้ครับเดี๋ยวนี้ ตรงนะ จังหวะที่มันดีเดียงลงเข้ากะ เบาได้เบาครับ โอ้ โอเคครับ ขึ้นดากรถแล้ว นี่ครับ ง่อยดากรถเลยด้วยครับเนี่ย ปล่อยมันยกล้อหน่อยนึงครับเอายางเข้าไปได้อีกครับ ผม ไงปุ้งกี้มันตูดเข้าไปครับ อ่าโอเค ขันมัน ง่อย ดากรถขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ ปุ้งกี้ขึ้นได้เลยนะครับผมค่อยๆไต่เข้าไป นะครับ เนี่ย เสียวครับบอกเลยว่าเสียว ครับสุเทียกอะขึ้นสองคนครับ อันนี้ขยียบพลาดคือพลาดนะครับผม มึงมันหล่น อ่าออกจากตัวรถรถเทรลเลอร์หลายครับแมคโครเขาเนี่ย ครับ เวลาขึ้นเวลาลงก็จำตำแหน่งเดิมมันครับผม ว่าเขาต้องเหยียบประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ไว้รถกลับครับไว้รถกลับนี่ก็ดึงมือมาใกล้ๆของครับเดี๋ยวรถมันโงยนะครับเพราะว่าแมคโครมันหนัก นี่ครับไม่เป็นไรนี่ถามมันโงยมันก็ค่ามือมันครับผม ขนาดมีปีกนะครับเนี่ย ถ้าเทรลเลอร์บ่มีปีกนี่ โอ้ ยากเอาการอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะถอยอีกน้อยนึงนะครับ ถอยหน้าที่นี่ก็คือเดินหน้านะครับผม เพราะว่า อ่า แมคโครเฮาหันหลัง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปยกขาค้ำขึ้นนะครับ นี่คือขึ้นผู้เดียวนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ ใจว่าถึงหามเบิ้งครับ <laughs> เป็นขั้นตอนที่เสียวที่สุดครับของการค้ำแมคโคร นะครับผม วันนี้พามาเบิ้ง การขึ้นแมคโครของผมครับ นี่ครับคิดเบิ้งเอาครับ สูงๆนี่ไต่ขึ้นไปนะครับใส่แห้งจากรถแมคโครไต่อย่างเดียวนะครับถ้าเป็นหางลาดทั่วไปตรงนี้มันจะบ่มีนะครับโอ้ ตรงนี้มันจะบ่มีนะครับเนี่ย เวลาเขาเหยียบขึ้นนี่ปุ๊บยกล้อขึ้นแมคโครกดลงเทรลเลอร์ลอยครับแมคโครเขากดนี่ลง อ่าเทรลเลอร์ลอยแล้วก็ไต่ขึ้นไปมันก็บ่สูงกว่านี้นะครับมันจะเป็นต่ำๆยามนั้นเขาก็มาค้ำท้ายค่อยเอาหน้าเทรลเลอร์ลงนะครับผมเราก็ค่อยไต่เข้าไป เอาล้อมาเกยหนีเล็กน้อยนะครับผม มันก็ขึ้นง่าย <laughs> นะครับ แต่ว่าตัวนี้ขึ้นยากลงง่ายครับ นี่ครับ ขามันแล้วก็ยกขึ้นนะครับผมสิหนักจักหน่อย ไอ้เฮ็ดสองคนมันก็สิง่ายครับเวลาขึ้นเทรลเลอร์ลงเทรลเลอร์ ผมต้องค่อยบ่ได้ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงรถดู ปลดฟังนั่นแล้วมาปลดฟังนี่ครับ นี่เป็นสลักนะครับผมสลักซ้ำนี่แหละครับรับน้ำหนักยี่สิบตัน จึ๊บ เยียบ หนักครับ ครับนะมันขับได้ครับแต่ว่าเวลาขี่ใหญ่แมคโครกันไปกับมาเนี่ยมันเป็นแต่ยานครับมันอันตราย ครับผม ขึ้นเทิงเทรลเลอร์แล้ว มันกะความเสี่ยง มีอยู่ ทุกรูปแบบครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมสิขึ้น อ่าบันไดตัวนี้เลยนะครับผมเป็นไส้ระบบวิดีโอปั้นนะครับแบบรถดำนะครับ แต่ว่าเอาให้เอาเล็กนี่ ไปขึ้นหางนะครับนี่ครับสองตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นรถดำก็ยกดำ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมดึงเบรกมือไว้นะครับ เหยียบคลัตช์นะครับเข่าพีทีโอ แล้วก็เปิดน้ำมันให้เอาลิกครับ ผมก็ดันหางขึ้นนะครับผม แต่ว่าเสียงดังไปแต่ห้างขนาดเลย <laughs> นี่ครับ โอเคครับ เอาลงตัวเดียวก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเช็คเบิ้งกัน จึ๊บ โอเคครับ เรียบร้อยดี โอ้ ราคา ออกได้บละบัน เนี่ยขนาดมีปีกด้วยครับเนี่ย คิดว่าเอายังล่นออกจากปีกหลายนะครับ อันนี้ปีกติดเสริมติดเพิ่มนะครับ เอาเหล็กล่าง อ่าสี่นิ้วมาว่างแล้วเส้นหนึ่ง เพิ่มออกจากตัวรถนะครับ ครับเขาก็ ไอ้ซ้ำนี่ก็ได้แล้วครับกันมันหางมันตกนะครับผม นี่ครับ ถาบ่มีปีก ไม่ล่นออกมาหลายบันไดครับคิดว่าเอา นี่มีปีกมันหล่นออกมาพี่ครับเกือบคาฝ่ามือหนึ่งครับผม อ่ะเดี๋ยวคลองโซฟังนี่ครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ขึ้นแมคโคร ใจร้อนบ่ได้ มันขับตักดินนะมันขับได้ครับ แต่อันที่ยากก็ตักดินเนี่ยก็คือขึ้นกันนี่แหละ อันนี้ขึ้นซุมือลงซุมือนะครับบ่มีว่าจอดไว้หน้างาน ทีมงานผมเนี่ย <laughs> นี่ครับบ่ ย้ายกลับเข้าไปลั่นไปจอดค่ากันไว้นั่นละนะครับผมเรากะขา อ่า ย่ามมาเฮ็ดงานย่ามมื้อเช้ากะขี่ออกมาเลยมาลงนะครับผมย่ามมื้อแลงก็ขึ้นกันไปจอดไว้ <laughs> นะครับผมบ่ได้ลงนะครับ ก็จะเอาถังน้ำมันไปพร้อมครับผม โอ้ ผมต้องถอยแมคโครอีกหน่อยนึงนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปถอยแมคโครอีกเล็กน้อยครับผม ต้องเป็นสุยางครับ ผู้บ่าวรถไถ อ่ะโอเคครับ ลง safety ครับ ยกขึ้นครับผม ถอยน้อยหนึ่งถอยหน้าที่นี่ก็คือเดินหน้านะครับผม ก้าวเลย โอเคครับ ครับเก็บมือมันครับบาดนะ กันตกครับ เฮ็ดยังไงเห็นหมูกต่ำที่สุดนะครับผม เวลาแลนเขาน้ำหมู่บ้านมันเลยประคองสายฟืนสายไฟครับ อ่าโอเคครับ อ่าโอเค ขึ้นผู้เดียวขึ้นได้ครับแต่ว่าหนัก เมื่อยของ ใช้เวลาโดนนะครับผมไปโอเคครับทุกท่านเรียบร้อยแล้ว ดับรถเลยนะครับ เดี๋ยวไปขับเทเลกลับบ้านกันนะครับผม โอเคครับ เล่นของสูงครับ อืม โอเค จะประมาณนี้ครับผม สำหรับการขึ้นเทเลอร์ของผมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม เสียวปะ <laughs> ใจว่าถึงอย่าขึ้นครับ น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันย่างขึ้นซื่อๆนี่ นะครับผมถ้าเป็นหางโลเบียดก็สิขึ้นง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่ามันเตี้ยมันต่ำแต่ว่าตัวนี้มันหาง สิบสองล้อนะครับผม ยาง พันอีกต่างหาก นะครับผม นี่ รอปะครับ โคตรเท่ครับขึ้นไปเทิงรถแล้วไปเดินทางกันไปที่ร้านนะครับผมร้านก็บ่ไกลหรอกครับประมาณ อ่าเจ็ดแปดร้อยเมตรนะครับ สิบสองล้อ ไปเดี๋ยวพาขี่หนานิสสันยูดีครับผม โอเคครับอันนี้เป็นหัวนอกนะครับเป็นรถที่เปลี่ยนหัวมา ไม่เป็นหัวเดิมนะ อ่ะลืมยังบ่ ถ้าบ่ลืมเขาก็ออกรถได้เลยนะครับผม control อ่าตัวนี้เขาเอาลงก็ได้บ่ต้องเอาลงก็ได้นะครับผม บ่เอาลงก็ชั่วกันเพราะว่าหางเขาสิบ่ตกนะครับผม อ่ะโอเคครับใส่เกียร์ เออลงเบรกมือครับ ไป นั่นแหละเสียงแต่เบ้นครับ ไปเดินทางตลอดปลอดภัยครับผม ได้เบิ่งคลิปผมกะ ขอให้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับโรคโควิดอย่ามาใกล้ครับผม <laughs> สาธุสาธุ ครับ การขึ้นแมคโครของผมก็ใช้เวลาประมาณนี้แหละนะครับผม ประมาณสิบนาทีครับ แล้วแต่พื้นที่ครับ ถ้ามีผู้บ่ายซอยก็สิขึ้นไวกว่านี้ครับ โอเคผมเดินทางกลับล้านกันนะครับ เบาได้เบาครับ เพราะว่าเขาแบกของหนักแล้ว อ่าเกียร์สอง ไปครับผม เอาเปิดแอร์สักหน่อย ยกขึ้นครับพี่น้องครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน อ่ะโอเคครับผม นี่ก็เป็นการขึ้นแมคโครของผมเนาะพามาเบิ่งเอาจากคลิปครับพี่น้องครับ ตอนเลิกงานตะเวนยังอยู่สูงอยู่แต่ว่าหักเลิกงานแล้วครับหาโมงแล้วครับเดี๋ยวนี้ ประมาณหาโมงแล้วล่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงาน ตามเวลา ทำงานทั่วไปแล้วนะผมเฮ็ดสำหรับทีมงานรถดำเพราะว่ามันแล่นเข้าในหมู่บ้านครับ เราต้องเฮ็ดงานเป็นเวลา เพราะสั่น มีปากเสียงต่อว่าให้กันได้ครับ เพราะว่า หนึ่งละมันไงนะครับผม สองก็คือเสียงครับเสียงดัง เสียงดังบ่แม่นหยังได้ก็เสียงรถธรรมดาแหละครับแต่ว่ามันแล่นดุนะครับ แล่นกลับไปกลับมานะครับผมก็ เป็นการให้เกียรติเพื่อนร่วมถนนจักหน่อยครับผม ไปโอเคครับทุกท่านคลิปนี้เบิ่งคลิปผมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปนะครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ